Versace Eros กับ Yves Saint Laurent Y Live ตัวไหนจะหวานกว่ากัน แล้วก็ตัวไหนจะเซ็กซี่มากกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปรียบเทียบน้ำหอมสองตัวด้วยกันครับ ที่ผมมีความชอบมันมากๆนะครับ แล้วก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะซื้อขวดเต็มมา แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมลองมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกลิ่นที่อเนกประสงค์ แล้วก็มีความหวาน มีความน่าดึงดูด มีความแบบเซ็กซี่มากๆเลยทั้งสองตัวนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยก็คือ Versace Eros ที่เป็น Eau de Toilette นะครับ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบ ปีนี้เนี่ยเขาได้ออกตัว Eau de Parfum มาครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเปรียบเทียบสำหรับตัว Eros ที่เป็น Eau de Toilette ก่อนนะครับ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็น Yves Saint Laurent Y Live นะครับ หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Y Live Intense อี ดี ที นะครับ ซึ่งผมจะขอเริ่มจากกลิ่นที่ราคามันถูกลงมาก่อนแล้วกันนะ ก็คือขอเริ่มจาก Versace Eros Eau de Toilette ก่อนแล้วกันนะครับ ราคาของเขาเนี่ยที่ผมไปดูในเว็บ Central เนี่ยก็ก็ราคาประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ แล้วก็ราคาตามเพจน้ำหอมหรือว่าราคาตามใน Facebook อะไรเงี้ยก็จะ ประมาณไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ หรือว่าจะขึ้นไปประมาณ สองพัน ต้นๆอะไรเงี้ย ส่วน tester เนี่ยก็จะมีฝาด้วยนะครับ ฝาไม่เกิน สองพัน บาทครับ ประมาณพันกลางๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่าย แล้วก็เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ขายน้ำหอมแพง หรือว่ามันเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์แบรนด์ที่ขายน้ำหอมที่ค่อนข้างจะถูกแล้วก็คุณภาพดีด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะฉีดไว้ตรงฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ อืมกลิ่นของเขาเนี่ยผมฉีดมาประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีได้แล้วครับ ก็กลิ่นของเขาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก กลิ่นเปิดของเขาเนี่ยก็จะมีความมิ้นท์นะครับ มีความที่หวานออกไปทางแบบมิ้นท์มิ้นท์ออกไปทาง fruity อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีความแบบ มีความเปรี้ยวซ่าอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็มีความ smoke ตามมาข้างหลังนะครับ มันก็เป็นกลิ่นที่หลายๆคนเคยดูคลิปที่ผมที่ผ่านมาแล้วนะว่ามันเป็นกลิ่นที่เหมาะกับไปปาร์ตี้เหมาะกับไป clubbing หรือว่าแบบเหมาะกับไปเดทมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยกลิ่นของเขามันดูมีความสนุกสนานนะครับ มีความ playful มีความมีความเด็กลง มีความวัยรุ่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีความแก่น มีความซ่าอะไรอยู่ในนั้น แล้วก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ เอ่ออาจจะใช้ได้กับพนักงานออฟฟิศก็ได้ หรือว่าเด็กมหาลัยอย่างผมเองเนี่ย ผมก็เคยได้กลิ่นเหมือนกันนะ เวลาคนที่แบบว่า มีตอนหนึ่งที่ผมนั่งเรียนอยู่ แล้วก็มีคนเดินผ่านมาอะไรเงี้ย เหมือนเขาฉีด Versace Eros อะไรเงี้ย แล้วผมรู้สึกว่ามันก็มีกลิ่นหนึ่งที่สามารถฉีดไปเรียนได้ แต่ถ้าคุณฉีดเยอะมากจนเกินไป มันก็จะทำให้ฉุนหรือว่ารำคาญตัวเอง หรือว่าคนอื่นรำคาญคุณก็ได้อะไรเงี้ย เออ ก็ผมว่ามันเป็นกลิ่นหนึ่งที่มีความอเนกประสงค์นะ แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ตามกาลเทศะหรือว่า ตามสถานที่ที่เราไปว่าคุณจะต้องฉีดมากฉีดน้อยได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าฉีดไปเรียนเนี่ยผมคิดว่าประมาณ สองถึงสาม สเปรย์ก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าจะฉีดไป clubbing ฉีดไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยก็อาจไปได้เลย หกเจ็ด สเปรย์ครับ เพราะว่ามันผมว่ามันเป็นกลิ่นของความเซ็กซี่ มีความหวาน มีความเย้ายวน แล้วก็ เป็นคนที่ออกจะไปทาง extrovert หน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่า introvert ที่ไม่ค่อยพูดคุยเพราะว่ากลิ่นมันดูมีความสนุกสนานมีความเฮฮาอยู่ในตัวมากๆเลย แล้วก็ราคาจับต้องได้ง่ายมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าถ้าคุณหาในเพจ Facebook ได้อะไรเงี้ยผมคิดว่ามันราคามันดีมากๆ แล้วก็มันเป็นราคาที่เด็กนักศึกษาจับต้องได้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่าวัยทำงานไปอะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่คือมันเป็นน้ำหอมที่ตั้งแต่เด็กมัธยมเด็กมหาลัยหรือว่าคนที่ทำงานไปเกือบเกือบสามสิบอะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่เออมันก็เป็นน้ำหอมน้ำหอมที่แบบว่ามีความอเนกประสงค์แล้วก็ใช้ได้หลายช่วงอายุนะครับอืมแล้วก็ถามว่าหวานมากไหมผมคิดว่าก็อยู่ที่จำนวนสเปรย์แล้วกันถ้าคุณฉีดน้อยมันก็ไม่ได้ฟุ้งกระจายขึ้นมาตีจมูกคุณแล้วก็ผมว่ามันไม่ได้รู้สึกหวานจนเกินไปแต่ถ้าคุณฉีดเยอะมันจะเลี่ยนหรือว่าแบบทำให้คุณรำคาญตัวเองอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นนะครับแล้วก็กลิ่นเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากแล้วก็การกระจายตัวการติดทนนานอ่ะผมคิดว่ามันดีมากๆเลยแล้วก็อยู่เผลอๆเนี่ยหรือแบบว่าฉีดดีๆเนี่ยอยู่ได้ถึงวันเลยนะหรือแบบข้ามวันไปเลยอะไรเงี้ยเออเพราะว่าผมคิดว่ามันเป็น performance ที่ดีมากๆสำหรับแบรนด์ Versace เนาะแล้วก็ราคาด้วยเรื่องอะไรด้วยถือว่าแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆอยู่ก็อยู่ที่ว่าทุกคนเลยนะครับว่าคุณจะชอบกลิ่นแนวนี้ไหมเพราะว่าไอ้กลิ่น Wildlife เนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเหมือนกันที่สามารถฉีดไปร้านเหล้าฉีดไป clubbing ได้เหมือนกันแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่อเนกประสงค์เหมือนกันงั้นเรางั้นเราข้ามมางั้นเราข้ามมาดูที่ตัว Yves Saint Laurent Y Live กันดีกว่านะครับฉีดไว้ข้างขวาของผมนะครับอืมใช่นะครับก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปเปรียบเทียบ Paco Rabanne Invictus แล้วก็ Yves Saint Laurent Y E D P ไปแล้วเนาะตัวนั้นเนี่ยก็จะมีความเซ็กซี่มากๆกว่านะครับแล้วก็เหมาะกับอากาศเย็นมากกว่าแล้วก็คิดว่าฉีดไปได้กับงานทางการหรือว่างานที่หรูหราขึ้นมาหน่อยหรือว่าถ้าฉีดไปร้านเหล้าฉีดไปเรียนฉีดไป clubbing อะไรพวกนี้ก็ยังทำได้อยู่แต่ว่าตรงนี้เอ่อลดความหวานลดความ spicy ลงมาแล้วก็เพิ่มแบบเพิ่มความ intense ของตัว อี ดี ที คือต้องบอกก่อนว่า Yves Saint Laurent Y E D T เนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นมากกว่าลดความหวานลงมาครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดูสะอาดมากขึ้นเป็นกลิ่นที่ดูใช้กับเอ่อเวลาฉีดไปเรียนหรือว่าฉีดไปทำงานได้ดีมากกว่าแต่ว่า Y Life Intense เนี่ยเขาก็เหมือนเพิ่มความ intense ขึ้นมาจากตัว Eau de Toilette เนาะมันก็จะเพิ่มความหวานขึ้นมานะครับเพิ่มความอเนกประสงค์ขึ้นมาทำให้รู้สึกว่าฉีดไปทำงานฉีดไปเรียนก็ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าจะฉีดไปร้านเหล้าฉีดไป clubbing หรือว่าฉีดไปเดทฉีดไปงานพิธีการงานทางการอะไรก็ทำได้เหมือนกันอืมแต่ก็จะไม่เท่ากับตัว อี ดี พี เพราะตัว อี ดี พี เนี่ยก็คือเหมือนแบบตัวขั้นสุดแล้วนะครับเป็นตัวแบบว่า Evo ขึ้นไปแล้วเนาะคือสามารถฉีดได้หลายสถานการณ์มากๆแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่อากาศเย็นๆหน่อยนะส่วน Y Life หรือว่าตัว Y อี ดี ที เนี่ยมันก็อาจจะเหมาะกับอากาศหน้าร้อนมากกว่าหรือว่าฉีดในที่โล่งๆหรือว่าฉีดอัดไปได้หลายสเปรย์ถ้าคุณแบบอยู่กับคนหมู่มากเนี่ยเพราะว่ากลิ่นมันอาจจะสู้น้ำหอมคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า Y Life เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกลิ่นที่ผมชอบที่สุดในไลน์ของ Y นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เคยลองตัว Y O Fresh เนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยผมชอบ Y Life มากที่สุดแล้วนะครับ อืมเรื่องความที่กลิ่นมันมีความหวานแล้วก็กลิ่นมันดูแบบว่าเซ็กซี่ด้วยแล้วก็กลิ่นมันดูไม่ได้เป็นทางการอะไรมากมีความ casual อยู่ในตัวแล้วก็ผมคิดว่าการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวมันจะออกไปทางแบบอากาศหน้าร้อนก็ได้คือคุณไม่ต้องแต่งแบบแขนยาวจ๋าๆหรือว่าใส่สูทจ๋าๆให้มันแบบดูอึดอัดหรือว่าให้ดูแบบมันร้อนอะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นน้ำหอมแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ มีความ มันเป็นกลิ่นที่ดูวัยรุ่นด้วยแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบว่าพนักงานออฟฟิศหรือว่าคนที่แบบว่าสามสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่คือผมคิดว่ามันมีความอเนกประสงค์มากกว่า Versace Eros ด้วยแล้วก็การกระจายตัวหรือว่าการติดทนนานอาจจะสู้ Versace Eros ไม่ได้แต่ผมก็รู้สึกว่า เออมันเป็นกลิ่นที่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ Y Life มากกว่าด้วยความที่มันมีความอเนกประสงค์แล้วก็มันเป็นกลิ่นที่ดีมากกว่าเออผมก็ตอบตอนนี้ได้เลยว่าผมชอบกลิ่นของ ผมชอบกลิ่นของ Y Life มากกว่านั่นเองนะครับ อืมผมชอบ Y Life มากกว่านะครับอย่างที่ผมบอกแล้วนะว่าผมชอบ Y Life มากที่สุดในตระกูล Y ทุกตัวเลยนะครับเพราะว่า มันด้วยความที่มันใช้ง่ายมากกว่าแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันแบบว่ามีขวดเดียวอ่ะคุณสามารถฉีดไปได้หลายสถานการณ์มากกว่าด้วยความที่ผมเป็นคนขี้ร้อนด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าฉีดในอากาศเย็นๆหรือว่าแบบว่าถ้าเราต้องไปเข้าห้องแอร์เย็นๆไปเข้าไปเข้างานพิธีการไปเข้าสังคมอย่างเงี้ยตัวเนี้ยทำได้ดีมากๆแล้วก็ Y E D P ผมรู้สึกว่าราคามัน ค่อนข้างที่จะต่างกับ Y Life อยู่เหมือนกันอืมถ้าแบบหา Y Life ได้ผมก็คิดว่าเออผมก็อาจจะต้องรีบหามาแต่ว่าผมวางแผนไว้แล้วแหละว่าอาจจะอาจจะไปเป็นปีหน้าเพราะว่าปีนี้ผมซื้อน้ำหอมเยอะมากแล้วนะครับก็อาจจะไปเป็นต้นเดือนต้นปีหน้าอะไรเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำรีวิวมาทำอะไรมาทำรีวิวมาทำแบบ unboxing ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันแต่ว่าตอนเนี้ย ผมมีหลอดแบ่งประมาณ สิบมิลลิลิตร นะครับก็คือแบบว่าลองฉีดกับไวออลครั้งแรกแล้วผมรู้สึกชอบมันมากๆเลยแล้วก็หาหลอดแบ่งมาแล้วก็เลยหาแบบ สิบมิลลิลิตร เลยนะครับให้มันแบบว่าจุใจให้มันคุ้มไปเลยนะครับแล้วก็จะฉีดได้นานๆหน่อยรอขวดเต็มมาอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแล้วก็มันเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมจะซื้อเป็น perfume wish list สิ้นปีนี้เลยครับแต่ว่าก็อาจจะซื้อปีหน้าเนาะอะไรเงี้ยเออ อืมเป็นแบบนั้นเลยครับว่าผมรู้สึกว่าผมชอบมากกว่าด้วยความที่มันไม่ได้หวานจัดจัดเหมือน Versace Eros แล้วก็ผมไม่ได้ชอบกลิ่นมิ้นท์ของ Versace Eros นะอืมแล้วก็ผมคิดว่ามันมีความแบบ Wild Life เนี่ยมันมีความ spicy เล็กๆน้อยๆที่มันลงตัวกันมากๆแล้วก็มีความแบบ แสบๆซ่าๆอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยเออผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่า มันก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นด้วยความที่ราคาด้วยด้วยด้วยแบรนด์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ตระกูล Y ทุกตัวผมคิดว่า มันฉีดได้หลายสถานการณ์มากๆไม่ว่าจะเป็นแบบตัว Eau Fresh ที่ผมยังไม่ได้ลองไงแต่ผมไปดูรีวิวมาผมก็คิดว่ามันฉีดในแบบห้องแอร์เย็นๆก็ยังได้เลยเออหรือแบบว่าฉีดไปที่ไหนต่างๆก็ได้เออคือตระกูล Y ทุกตัวถ้าคุณชอบตัวไหนคุณก็แบบซื้อเก็บมาเป็นแบบขวดเต็มได้เลยอะไรเงี้ยเออถ้าแบบเลือกตัวเดียวหรือว่าเลือกสองขวดก็ได้อะไรเงี้ยอืมผมคิดว่ามันเป็น น้ำหอมที่แบบว่าครบทุกสถานการณ์มากจริงๆนะครับอยู่ที่ทุกคนนะครับว่าจะชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันเนาะเออผมก็คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็อยากจะรู้ความเห็นทุกคนนะครับว่าทุกคนคิดว่า Versace Eros กับ Y Live เนี่ยทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไง แล้วก็ชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันมาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมครับ